สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2566 นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ SET Index เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของแท่งเทียนที่เป็นลักษณะ closing white line นะครับ ให้น้ำหนักในเรื่องของความต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการดีดตัวนะครับ แต่ว่าเป็นการดีดตัวนั้นที่เช็ค2ระดับนะครับ ท่านจะเห็นว่า ภาวะตัวของ SET Index เขาพยายามเช็คนะครับที่บริเวณแนวรับส่วนหนึ่งแล้วก็ breakout ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับสิ่งที่เราวางแผนการนะครับก็คือคนที่เล่นตั้งรับนะครับก็สิ่งที่วางตัวเลขไว้ก็คือ 1526 1526 เขาอ่อนตัวลงมาที่ 1529 นะครับแต่อีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ชีวิตนี้ชอบ breakout นะครับชีวิตนี้ชอบ breakout นั้นก็จะเป็น 1536 นะครับแล้วก็เบรกขึ้นไปนะครับพอเบรกขึ้นไปนั้นตัวเลขที่ท่านจะได้เห็นนะครับก็คือ 1541 1541 นะครับเลขที่ออกนะครับเขาทำยอดสูงไว้ที่ 1542 นะครับผมขอโทษด้วยนะครับห่างไป 1 จุดนะครับแล้วก็มาปิดที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันแถว 1536 นะครับจำตัวเลขนี้ไว้ได้ใช่ไหมครับว่าเป็นตัวเลขที่เรา วางแผนกันของเมื่อวานนะครับมาดูกันนะครับแล้วก็เรื่องของปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายของเขาจะอยู่ใน range ประมาณ 40,000 ไม่เกิน 60,000 ไว้ให้นะครับ SET Index นั้นท่านจะเห็นนะครับ volume การซื้อขายเขาจะน้อยลงนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับในส่วนของวันนี้นะครับเราก็ไปดูแท่งเทียนก่อนนะครับว่าแท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแท่งเทียนเป็นลักษณะเป็น small white candle ใช่ไหมครับ small white candle นั้นท่านก็คำนวณก่อนท่านก็สังเกตก่อนนะครับมีอะไรที่ผิดปกตินะครับท่านจะเห็นว่า 3 แท่งที่ผ่านมาเป็นแท่งเขียวยาวแล้วค่อยเป็นแท่งเขียวค่อยๆลดลงนะครับ body ของเขาลดลงแล้วก็ body ของเขาแคบลงใช่ไหมครับกว้างแล้วค่อยๆแคบลงแคบลงนะครับท่านจะเห็นว่าเขาขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่ามีอะไรที่ผิดปกติครับเรื่องของปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายของเขาจาก ค่อยๆลดลงนะครับดัชนีขึ้นด้วยปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายลดลงนะครับโอเคแล้วก็ question mark หรือว่ากาดาไว้แต่ว่า เราก็แต่ว่าก่อนที่เขาจะทำนะครับเราเช็คตามแนวต้านก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าเราเล่นตาม step นะครับจนกว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเราเป็น leader ได้ค่อยว่ากันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว เมื่อเป็น small white candle ดังกล่าวนั้น ตัวเลขของด้านบนผมไม่เปลี่ยนนะครับยังใช้ตัวเลขเดิมแถว 1541/1548 ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับนั้นเราก็คำนวณก่อนนะครับว่าไอ้เจ้า 3 แท่งต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นจะควรจะต้องยกนะครับอยู่แถว 1529/1522 เท่านั้นนะครับคนที่เล่น ไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 1518 นั่นเองนะครับท่านก็ question mark หรือว่าการเอาไว้นั่นเองนะครับเป็น step นะครับจนกว่า ตัวของปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขาย จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับถึงค่อยว่ากันนะครับมาดูกันนะครับเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ SET 50 จะได้ค่าจากกับเท่าไหร่นะครับตัวของ SET 50 นั้นตัวเลขของแนวต้านขยับลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่า SET 50 เมื่อวานนี้เขาอ่อนแรงกว่าเมื่อเทียบกับ SET Index นิดหน่อยนะครับตัวเลขอยู่แถว 934/940 นะครับส่วนแนวรับ ใช้ 923 นะครับ/916 นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปก็คือการเกิดเป็นตัว small white candle นะครับเมื่อเป็น small white candle สามแท่งที่ผ่านมากว้างแล้วค่อยๆแคบลง ค่อยๆแคบลง ท่านกาดาวไว้หรือว่าวงกลมไว้นะครับพวกนี้อยู่ในตระกูลของ Advanced Box Advanced Box แต่ว่า Advanced Box นั้น มันอยู่ในตำแหน่งด้านล่าง ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งด้านบนนะครับท่านจะเห็นว่าตัวปริมาณการซื้อขายค่อยๆ ลดลง ดังนั้น ก็ยังเป็นลักษณะของการต่อรองมากกว่าไล่ราคาอยู่ดีนะครับ ตัวเลขจะอยู่แถว 1529/1522 แล้วก็แนวต้านใช้ตัวเลขเดิมก่อนนะครับแถว 1541/1548 นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ SET Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ time frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก่อนเริ่มต้นจากคนที่เล่น day trade ก่อนนะครับคนที่เล่น day trade นั้นท่านกับผมตัวเลขน่าจะแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือการสร้างเงื่อนไขนะครับวันนี้ผมสร้างเงื่อนไขก็คือ ตัวเนื่องจากเขายืนเหนือยืนบริเวณเส้น 10นะครับเมื่อเปิดแล้วถ้าต่ำกว่าเส้น 10 ก็ตั้งรับปกตินะครับแต่ว่าคนที่ชีวิตนี้ชอบเบรกนะครับก็ควรจะต้องยืนเหนือเส้น 10 ก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นขึ้นไปนะครับแต่ว่าใช้step เดินไปก่อนนะครับจนกว่าเราเป็น leader มาดูกันนะครับในส่วนของคนที่เล่น weekly chart นะครับ weekly chart นั้นก็เป็นการต่อรองปกตินะครับสำหรับคนที่เล่นเส้น X นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่ 3 เส้นเส้น 10 เส้น 50 แล้วก็เส้น 200 นะครับ คนที่เล่นเส้น 10 ท่านปัจจุบัน ของท่านทำการบ้านอยู่นะครับจนกว่าเป็นระดับปิดที่ควรจะต้องเหนือกว่านะครับแต่ถ้าปิดแล้วยังต่ำกว่าก็ถือว่ายังไม่ได้เบรกนะครับจะต้องวันนี้ค่อนข้างสำคัญของท่านนะครับก็คือปิดแล้วยืนเหนือกว่า แล้วท่านค่อย ดูดีกรีของแท่งนะครับว่าดีกรีของแท่งเป็นลักษณะที่ น่าสนใจขนาดไหนแล้วค่อยควักเงินนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น Momentum Indicator นะมีคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับก็คือคนที่เล่น Oversold ก่อนหน้านี้พวก Fast Sto Slow Sto Modified Sto นะครับแล้วก็ดันขึ้นมานะครับเมื่อ ยังไม่มีจุดกลับตัวของท่านก็เป็น hold position หรือว่าถือปกตินะครับจนกว่าถ้ามีจุดกลับตัวแล้วก็เราค่อยกดเข้าลงนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น MACD นะครับพวกแกนศูนย์เป็นหลักแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าดัชนีขึ้นแต่ว่าจำนวนหุ้นบวกจำนวนหุ้นลบนั้นคละกันนะครับเมื่อวานนี้เป็นลักษณะเกือบ1 ต่อ 1นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นส่วนหนึ่งมาจากของทางเราที่ประคองส่วนหนึ่งของตลาดนะครับ ในส่วนของคนที่เล่น Volume Analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเขาเล่นอยู่ในกรอบระหว่าง 40,000 ไม่เกิน 60,000 ไว้ให้นะครับ หุ้นที่เข้ามานะครับในการผลักดันนะครับก็จะเป็นBEC SPRC นะครับตัว TOP นะครับ MAKRO MTC CENTEL นะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับ Mega Jazz นะครับ SPVI TQM PTL นะครับแต่บางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับก่อยกดไปให้ใช่ขอ บรรทัดเดียวนะครับกรอบในการพิจารณาก็เลยตัวเลขของแนวต้านผมไม่ขยับนะครับใช้แนวต้านเดิมไปก่อนนะครับแถว 1541/1548 นะครับส่วนแนวรับขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับอยู่แถว 1529/1522 นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับไม่ควรต่ำกว่าตัว แนวรับนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับ ตราบใดสูงกว่าบริเวณแนวรับที่กำหนดนั้นของท่านเป็นการเลือกซื้อเก็งกำไรรายตัวนะครับแต่ขออนุญาตแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับเมื่อถึงแล้วอยากจะล็อก profit บ้างก็สามารถทำได้ปิดบวกและอยากจะถือต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวของ CENTEL นะครับราคาหุ้นพยายามกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น200วันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรอบในการ Technical Rebound อยู่แถว53.5 ถึง 54 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 49 บาทสลึงนะครับถัดมาเป็นตัว MAKRO นะครับราคาหุ้น อยู่ในช่วงของ เข้า ตัวกรอบของปลายแหลมสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะครับรูปในการพิจารณาอยู่แถว 41.25 ถึง 41.75 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 38 บาทนะครับถัดมาเป็นตัวของMTC นะครับราคาหุ้นมีกรอบของ Continue Pattern แล้วก็ ขยับขึ้นมานะครับรวมในการพิจารณาอยู่แถว 41.50 บาทถึง 42 บาทสลึงส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 37.50 บาทนะครับสุดท้ายนะครับตัวของ TOP นะครับราคาหุ้นมีภาพของ Technical Rebound มีการเบรกเส้นตัว Minor Downtrend เส้นหนึ่งขึ้นมานะครับรวมในการพิจารณาอยู่แถว 48.25/50 บาทนะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 44.50 บาทนั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะคาจิระเสวินวพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ